สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม วันนี้ก็พาน้องใหม่มาเดินกินหญ้าใน ข้างหลังนี่ครับข้างหลังปางนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับหกโมงกว่าแล้วครับผม อากาศอาจจะมืดๆบ้างนะครับผมเพราะว่าเหมือนฝนจะตก ตรงนี้ก็คุณยายแก้วตาอยู่เชือกเดียวครับผม นี่ก็คุณยายแก้วตาครับอยู่เชือกเดียวนะครับตรงนี้เพราะว่า กำไลทองก็ไปทำงานที่วัดสมานนะครับก็อยู่คุณยายอยู่เชือกเดียว กลางคืนก็คุณยายก็จะอยู่ตรงนี้เชือกเดียวครับผม ส่วนน้องใหม่ก็จะอยู่ข้างในนู่นครับผม น้องใหม่ก็อยู่ข้างใน วันนี้ก็เลยปล่อยให้กินค่ำหน่อยนะครับผม ใกล้มืดแล้วครับอากาศก็ฝนจะตกมาเหมือนกัน มันฝนจะมาแล้ว บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม นี่ก็คุณยายครับอยู่เชือกเดียว คุณยายไม่ค่อยกินหญ้ากินอิ่มแล้วตั้งแต่กลางวันก็กินทั้งวันแล้วครับผม นี่ก็เลยยืนเล่นบ้างครับผม ส่วนน้องใหม่ก็กินหญ้าอยู่ครับผมอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ อ้วนขึ้นเยอะแล้วครับน้องใหม่ วันนี้ได้พามาค่ำนิดนึงนะครับผม ก็พาออกมาเดินเล่นบ้างครับบางครั้งก็อยู่ แต่ข้างในครับก็เลยพาออกมาเดินบ้าง นี่ก็เป็นหญ้าเนเปียบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า ปลูกไว้นานแล้วครับ ของคุณยายกำไรทองครับ ปลูกไว้นานแล้ว ก็เลยกำลังสวยเลยครับผม ตรงนี้ก็จะมีแค่คุณยายแก้วตานะครับผม เพราะว่า ช้างก็อยู่ไม่เยอะครับ ที่สวนชาวเขาก็อยู่ประมาณยี่สิบตัว กลับบ้านไปเกือบหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือน้อยครับ ช้างก็อยู่ที่นี่ก็ขยับขยายกันไปหลายๆที่ บางเชือกก็กลับบ้านกลับอะไรนะครับผม ก็เหลือแค่ไม่กี่เชือก เมื่อก่อนน้องใหม่ก็มัดอยู่กับยายแก้วตานี่เลยครับ พอดี พอจะคลอดลูกก็เลยเอาไปไว้ข้างในนู่นเลยครับผม ก็เลยนอนที่นู่นประจำเลย ตอนนี้คุณยายก็จะอยู่เชือกเดียวก่อน จนกว่าคุณยาย กำ เอ่อ กำไรทองจะมานะครับ ก็จะได้มีเพื่อน สมุนก็มาด้วยครับผม มาครับ ลูกน้องของน้องใหม่ก็มาด้วยครับ ไปไหนก็ไปด้วยกันหมดแล้วครับ เจ้าขาวเจ้าแดงแล้วก็เจ้าดะแหล่ คุณยายกำไรทองเล่นโซ่แล้วนู่น เอาโซ่เอาโซ่ขึ้นหัวตัวเองครับผมดูครับ คัน คันหลังนะครับผม คันหลังก็เลยเอาโซ่ขึ้นหลัง เป็นช้างชราที่อายุเยอะแล้วแต่ว่ายังสุขภาพดีนะครับผม ฟันอะไรก็ยังดีอยู่ ก็หกสิบแล้วครับ หกสิบกว่าแล้ว คุณยายแก้วตา ฟ้ากำลังสวยครับผมดูครับ ฟ้าสีแดงเลยครับ เป็นจุดนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ท้องฟ้าสดใส นี่ครับ นี่ก็เมืองพัทยานะครับผม อยู่ฝั่งนี้ คุณยายเล่นอะไรไม่รู้นู่น คุณยายเล่นอะไรไม่รู้ คันหลังบ่ยายเอ้ย คันหลังก็เอาโซ่เกาไปเลย เอาเกา เกาเลยยายเกา เอา นี่นี่ครับ การเวลาคันแล้วไม่มีอะไรเกาก็ต้องเอาโซ่เกาหลังครับผม คุณยายเล่นคนเดียวแล้ว ดีใจน้องใหม่มาอยู่มากินหญ้าเป็นเพื่อน ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ นี่ ท้องฟ้าเหมือนมี เป็นสีรุ้งครับลองดูครับ เป็นสีรุ้งสวยมากครับ ท้องฟ้า นี่ก็สมุนครับ เจ้าขาวเจ้าดำ เจ้าเจ้าขาวเจ้าแหล่ครับ นู่นน้องใหม่ก็กินหญ้าอยู่นู่นครับผม น้องใหม่อยู่นู่นตัวใหญ่มากนะครับน้องใหม่โตตั้งแต่คลอดลูกออกมาแล้วก็ตัวใหญ่มากกว่าเดิมเยอะเลยครับ ก็รอดูอีกสามเดือนก็คงจะได้รู้ผลว่าจะได้น้องหรือไม่ได้น้องนะครับผม ก็ รออีกสามเดือนก็คงจะรู้ผลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับฝากกดติดตาม ให้น้องใหม่ด้วยครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมอย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วครับให้น้องใหม่กินหญ้าที่ข้างนอกนี่ครับก็จะเอาเข้าบ้านแล้วครับค่ำแล้ว บรรยากาศเย็นๆครับผม นี่ครับสวยครับ ท้องฟ้าสดชื่นแจ่มใสครับผม ค่ำๆก็ออกมาสูดอากาศจะได้มีพลัง มีกำลังใจสู้ต่อไปครับวันพรุ่งนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาทำงานเมื่อไหร่ครับก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุด สู้ๆกันไปครับเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนช้างทุกๆท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนเลยครับสู้ๆกันไปครับผม น้องใหม่ไปแล้วครับจะกลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ